โอ้ยค่อยจริงๆเลยเว้ยว่าจะซื้อของไปไหว้บังพบุรุษให้บังพบุรุษได้รับของไหว้เออ
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีผมติครับผม
สวัสดียัง
เอาเห็นไว้อยู่ผู้เดียวนี่
เฮ้ยไหว้บังพบุรุษ
โอ
ใกล้ตุกจริงแล้วยังมาซื้อของไปตุกจริงเนี่ยไหว้บังพบุรุษ
้ โอ้เฮียสิซื้อข้าวไปวางบางพงบุลุกนี่ครับผม
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮียเสี่ยวยังแน่ครับผม
ไล่อันไล่ยางว่าจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟฟ้าเคียงไม้เคียงมือเคียงใช้เบ็ดเตล็ดไล่ยาง
ว้ายโฮมโปรเองเตงผมสิพาไปเบิ่งผมสิพาไปเบิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้า
เออ เออ
โอเค
นะมีแต่แนวอยากได้ก็ตู้เย็นเฮียก็อยากได้ก็
โอ้ดีปะ
เคียงซักผ้าเฮียก็อยากได้
โอ้ยใส่ดีนี่เฮียเฮียเฮีย
เอเอนี่เฮียก็สิเอาก็
โอ้ยเย็นจอยจอยเฮียเย็นดีห้าเย็นที่โพดดีเก่งมา
เออ เราซื้อไล่ซื้อไล่อันไล่ยาง
โอ้ย
แล้วยังก็ยังก็โครงการอิสลิปอิสลิปยังก็
เฮ้ยอยากอะไร
ยังก็
Easy E-Receipt
โอ้อีซี่
Easy E-Receipt
เออที่ว่าลดหย่อนภาษีนะ
เป็น สูงสุดถึง สามหมื่น บาท
โอ
ตั้ง้แต่วันที่ สิบหก มกราคมจนฮอด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ซื้อในช่วงเนี้ย
ซื้อในช่วงนี้ซื้ออะไรทำไมก็ตามสร้างอยู่ในโฮมโปรเนี้ย
อ๋อ
สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามหมื่น บาท
อ๋อ
อืม ต้องมีใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะ
โอ้ต้องมาเอาอยู่นี่นะมาซื้ออยู่นี่
ว่าจะมาเขียนมือเอานี้ไม่ได้
เออยัง
ต้องเป็นใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์
เออ เออยังทันสมัยเข้าทานเลย
Easy E-Receipt
โอ้เต็มนะละเต็มเปียกเบอร์สลิปสิบเนี่ย
อย่างนี้พอ
เอาเอานี้แค่นี้
อันนี้ป่ะ
เอาอันนี้
เอ๋ผม
เอา
อืม
ผ่อนได้บ่
ผ่อนก็ได้
เออ
เออผ่อนแล้วก็ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออ เออ
เงินสดก็ได้เงินผ่อนก็ได้
โอ้อิสลิปเนี่ย
สวาย Easy E-Receipt
โอ้อีซี่อีลิซี
สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้หมดคุณจะซื้อแบบไหนก็น้อย
อื ม อีเว้าดีบริการดีเข้าทาดีไป
เออ
งั้นเอาสิ่งเอาของแต่ว่ามื้อนี้เฮียอีใจเครื่องหนึงก่อน
โอ้ได้เลยครับผม
แล้วเฮียผ่อนแล้วก็เฮ็ดอันนี้ให้พร้อมเนี่ยใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นี่นะ
ดอก Easy E-Receipt
โอ้ยเปียกอีหัวตาดก็โอ้ย
อีเก่งเด้อตั้งแต่วันที่
ฮอด
สิบหก
เออ
มกราคมถึง
เออเออ
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เออเออ
ด่วนเลยนะด่วนเลยนะ
ด่วนเด้อด่วนเด้อไปพาเฮียไปเบิ่งเอาของเอาหลายอันหลายอย่างเด้อเคียงเอนี่ก็เอาเด้อ
จ้า แอร์ก็เอา
เคียงซักผ้าก็เอา
เครื่องซักผ้าก็เอา
ตู้เย็นก็เอา
ตู้เย็นก็เอา
อีไว้ไปซื้อไปไว้บังพบุรุษด้วยนะ